สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเดอะใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน YouTube Channel TCityzens ทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคย เริ่มต้นสัปดาห์วันจันทร์นะที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลับมาเข้าสู่ โหมดทำงานใช่ไหมสำหรับทุกๆคนนะครับหลังจากช่วงวันหยุดยาวของสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็หวังว่าแฟนๆเรือใบสีฟ้าทุกคนจะมีความสุขนะครับแล้วก็เรียกว่าชาร์จแบต อย่างเต็มที่มาแล้วเพื่อที่จะกลับมาลุยงานกันในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับข่าวสารของเรือใบสีฟ้าในวันนี้ที่เอามาฝากกัน ก็จะเป็นเรื่องของภาพการฝึกซ้อมนะฮะที่หลายๆคนรอคอยเออร์ลิง haaland ปรากฏตัวออกมาแล้วนะครับกับภาพการฝึกซ้อมของเขาที่สหรัฐอเมริกาหลังจากที่ทัพเรือใบสีฟ้าของเราเดินทางไปเก็บตัว เพื่อที่จะเตะพรีซีซั่นในสัปดาห์นี้แหละนะครับเดี๋ยวมีโปรแกรมมาฝากกันด้วยนะแล้วก็ยังมีเรื่องของสถานการณ์โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกที่เชื่อมโยงกับทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลมาอัปเดตกันด้วยนะครับแล้วก็มีเรียกว่าเป็นบทความนะครับสั้นๆของทาง City Extra มาฝากกันเกี่ยวกับ ห้า ข้อที่พบเห็นได้จากการฝึกซ้อมที่สหรัฐอเมริกาของทัพเรือใบสีฟ้าเรา แล้วก็ยังมีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมาฝากกันด้วยนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่จะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้ แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวอย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆใน YouTube Channel TCityzens ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยรออยู่สำหรับสปอนเซอร์เจ้าแรกของช่อง นะฮะก็ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนที่อยากจะนำสินค้ามาลงโฆษณาต่างๆติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงเลยที่ contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description มีทั้งอ่า ไลน์ ไอ ดี นะครับแล้วก็เบอร์โทร รออยู่นะครับ <laughs> ไปเริ่มกันเลยนะฮะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเอาจริงๆเนี่ยข่าวซิตี้นะครับ ก็ต้องใช้คำเดิมว่ามันค่อนข้างเงียบนะเรื่องพวกข่าวซื้อของซื้อขายเอาเพี้ยนซะงั้น <laughs> เสียงนะฮะข่าวซื้อขายเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับหลักๆเลยมีแค่ข่าวซินเชนโก้เท่านั้นแต่ว่า detail อื่นๆที่อัปเดตก็ยังพอมีกันบ้างนะครับวันนี้ก็คัดสรรมาให้ฟังเลยนะไปเริ่มกันที่ภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับหลังจากที่ทัพเรือใบสีฟ้าเรา landing ลงนะครับที่อเมริกาที่เท็กซัสเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เก็บตัวฝึกซ้อมกันอยู่ นะครับนี่นะไปดูภาพการฝึกซ้อมมาแล้วนะฮะจอมมารบูนะครับเออร์ลิง haaland ปรากฏตัวแล้วนะสำหรับภาพการฝึกซ้อมนะครับหลังจากที่เรียกว่า ช่วงสัปดาห์แรกที่แมนเชสเตอร์นะครับในการพรีซีซั่นในการเก็บตัวฝึกซ้อมเนี่ยไม่มีภาพเขาเลยนะในการฝึกซ้อมนะครับหลายๆคนก็ตั้งแง่คำถาม ว่าเอ๊ะเจ็บหรือเปล่า บางสื่อบาง เรียกว่าบาง บางข้อมูลก็บอกว่าเขาไปถ่ายกับสปอนเซอร์ส่วนตัวอาดิดงอาดิดาสอะไรของเขานะครับล่าสุดก็น่าจะชัดเจนแล้วนะว่าคงไม่ได้เจ็บอะไรเดินทางมาพรีซีซั่นที่อเมริกากับทีมรวมไปถึงก็มีภาพการฝึกซ้อมออกมาให้ได้เห็นแล้วนะครับคนอื่นๆก็มีนะริยัตมาเรสนะครับเออร์ลิง haaland นี่นะคาวินฟิลิปแข้งใหม่ของเราอีกคนหนึ่งโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับก็ซ้อมปกตินะครับฮูเรียนอัลวาเรสนะนี่เออร์ลิง haaland อีกภาพหนึ่ง นะครับ เอเดซอนนะครับเป๊ปกัวดิโอลารูเบนดิอาสนะเรียกว่าก็ยี่สิบหกคนนะครับแข้งทั้งหมดเนี่ยที่เดินทางไปมียี่สิบหกคน ก็มีทั้งพวกซีเนียร์นะครับพวกเดอบรอยพวกตัวหลักๆอ่ะแล้วก็มีพวกดาวรุ่งด้วยโคพาเมอร์ไกกี้เลียมดีแลบเจมส์แม็กเอทีลุคเอมเบเต้นะครับ แล้วก็มีออสการ์บ๊อบนะครับก็เดินทางไปด้วย นะนี่พี่เอกเราท่าทางจะร้อนนะดู นะเห็นผมไปเช็คอุณหภูมิดูเนี่ยโหร้อนมากๆเลยนะไม่ต่างกับเมืองไทยนะฮะ ประมาณ รู้สึกว่า กลางวันเนี่ยพีคๆจะไปสามสิบแปดเลยนะที่อเมริกาที่เท็กซัสเนี่ยนะแล้วตอนกลางคืนนี่ลงมาอยู่ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับอืม นะก็มีแช่ถงแช่ถังกันเลยนะเหมือนตอนที่ลิเวอร์พูลแมนยูมาเลยนะมาซ้อมนี่โอ้โหแช่ถังแดง <laughs> แช่ถังน้ำแข็งกันนะฮะโอ้โหอากาศมันร้อนนะครับเข้าใจได้แหละ นะก็ประมวลภาพประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูนะเพราะว่า Official ของสโมสรเพิ่งลงเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับเป็นเป็นคลิปเลยใน YouTube ก็มีนะครับในอ่า Twitter ก็มีนะครับไปหาดูกันได้เป็นเรียกว่าเป็นคลิปฝึกซ้อมนะครับมีเออร์ลิง haaland ด้วยนะใครอยากเห็นเออร์ลิง haaland ทำประตูในสีเสื้อของแมนซิตี้นะในชุดซ้อมนะเออยังไม่ได้ของจริงนะไปดูกันได้นะครับว่าเขาซ้อมกันเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ใน YouTube แหละภาพจะได้ชัดๆนะครับลองไปลองไปคลิกดูนะไปไป search ดูแล้วกัน ครับทีนี้มาดูกันในส่วนของเรียกว่าเป็นบทความสั้นๆนะนะครับของทางเว็บไซต์ Sport Bible นะครับโดย City Extra นั่นแหละนะครับแล้วก็สรุปมานะห้าสิ่งที่พบเห็นได้ในการฝึกซ้อม Pre-season ของ Manchester City ก่อนเกมกระชับมิตรนัดแรกที่จะเจอกับคลับอเมริกานะครับที่มีภาพ haaland ออกมานี่แหละนะครับไปดูห้าข้อกันนะครับที่เขา สรุปออกมาว่ามันพบเห็นอะไรบ้าง ข้อแรกนะครับก็เป็นเรื่องของเออร์ลิง haaland นะครับภาพเออร์ลิง haaland ในการฝึกซ้อมกับซิตี้ได้เผยแพร่ออกมาสักทีเพื่อตอบคำถามหลายๆคน อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นนะครับว่าเอ๊ะเจ็บหรือเปล่าหรือไปทำอะไรนะครับล่าสุดก็มาให้เห็นแล้วนะนี่นะทุกอิริยาบถที่เขาประมวลมานะครับ ก็ haaland เองก็ได้รับการฝึกซ้อมนะเข้าร่วมการฝึกซ้อมทั้งในร่มนะในโรงยิมนะครับรวมไปถึง on-field นะครับในกลางแจ้งกลางสนามด้วยแล้วก็ฝึกซ้อมทุก session กับเพื่อนร่วมทีมครบถ้วนนะครับก็ตอบคำถามแล้วว่าไม่ได้มีอาการบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับสำหรับเออร์ลิง เบราท์ haaland ส่วนข้อที่สองโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับก็ยังมีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมท่ามกลางกระแสการย้ายทีมอย่างหนักไปยังอาร์เซนอลนั่นเองนะครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีอัปเดตข่าวของเขาด้วยเดี๋ยวอัปเดตไปในตัวเลยก็แล้วกันสำหรับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกก็อย่างที่เราทราบกันว่าเขามีเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลใช่ไหมแล้วเรื่องค่าตรงค่าตัวก็เหมือนจะตกลงกันได้แล้วอยู่ที่ราวๆสักสามสิบล้านปอนด์แต่นักเตะเองก็ยังฝึกซ้อมอย่างขมักเขม้นนะครับกับชุดผู้เล่นตัวหลักที่เดินทางไปที่อเมริกาของแมนซิตี้ด้วยนะครับอ่ะไปดูข่าวเขากันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับข่าวของโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับก็มีจากทาง Sky Sports นะครับรายงานบอกว่าอาร์เซนอลนั้นหวังว่าจะบรรลุข้อตกลงกับแมนซิตี้เพื่อคว้าตัวโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับในช่วงต้นสัปดาห์นี้นะสัปดาห์นี้เลยนะครับก็อาจจะอยู่ในราวๆช่วงวันจันทร์ถึงวันพุธประมาณนี้นะครับในเรื่องค่าตัวนั้นเนี่ยน่าจะตกลงกันได้อยู่ที่ราวๆสามสิบล้านปอนด์นะครับโดยเงื่อนไขส่วนตัว personal terms นั้นนักเตะคาดว่าจะไม่มีปัญหานะน่าจะตกลงกันได้ อีกสื่อหนึ่งอย่าง Daily Mail นะครับบอกว่าโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนั้นใกล้ที่จะย้ายไปอาร์เซนอลแล้ว แล้วก็จะทำให้แมนซิตี้นั้นเร่งการเสนอราคาไปยังไบรตันเพื่อยื่นซื้อมาร์ค คูคูเรยาด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นดิวเก้าอี้ดนตรีนั่นแหละนะครับชิ่งไปชิ่งมานะเออถ้าซิตี้ขายซินเชนโกได้เงินมานะแน่นอนว่าซิตี้พร้อมที่จะ bid สู้แน่นอนในเรื่องราคาของคูคูเรยาที่ไบรตันนั้นตั้งเอาไว้สูงถึงห้าสิบล้านปอนด์นะครับมีคนนึงนะฮะนักข่าวจากทางเดอะซันที่ก็หลายคนก็คิดว่าเป็น tier ระดับต้นๆเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่กับเดอะซันนะนั่นคือทางมาร์ตินแบล็กเบิร์นนะครับเขาบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยจะเพิ่มเงินในการเสนอราคาในการคว้าตัวมาร์คคูคูเรยาอย่างแน่นอนนะครับเพื่อที่จะนำเขามาแทนโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกที่จะย้ายไปอาร์เซนอลตอนนี้ซินเชนโกกำลังรอไฟเขียวจากแคมป์ฝึกซ้อมของซิตี้นะครับเพื่อที่จะออกไปดำเนินการในเรื่องการย้ายทีมไปยังอาร์เซนอลนะครับอืมคนสุดท้ายนะครับฟาบริซิโอโรมาโนออกมาอัปเดตล่าสุดช่วงเรียกว่า ตีสองนะตีสองตามเวลาประเทศไทยเมื่อวาน ก็เป็นวันนี้แหละนะครับแต่ว่าเป็นเมื่อเมื่อคืนนะนะครับโรมาโน่บอกว่าข้อตกลงระหว่างอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเกี่ยวกับ โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเนี่ยมีขึ้นตั้งแต่เช้าของเมื่อวานนี้นะครับด้วยเรียกว่าค่าตัวเนี่ยน่าจะอยู่ราวสามสิบล้านปอนด์เหมือนกันนะซึ่งค่าตัวเนี่ยตรงกันหมดนะครับผมว่าก็น่าจะเป็นราคาที่ซิตี้น่าจะขายแหละในราคานี้นะครับโรมาโน่บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัว personal terms กับนักเตะอยู่ในเรื่องของค่าเหนื่อยต่างๆนะครับเพื่อให้ดีลมัน เสร็จสมบูรณ์นะครับเพื่อให้มันโดนดีลนั่นเอง นะฮะก็เรียกว่าใกล้แล้วแหละ ใช้คำว่า closing เลยก็ได้นะครับคือมันใกล้มากๆนะครับก็แต่ว่าเรื่องความเป็นมืออาชีพของนักเตะก็ยังมีให้เห็นอยู่ใช่ไหมนะครับเขาก็ยังฝึกซ้อมอย่างเต็มที่กับเพื่อนร่วมทีมที่ซิตี้อยู่ นะครับโดยโรมาโน่ก็ทิ้งท้ายเหมือนกันนะว่าเป้าหมายของซิตี้ก็ยังคงเป็นมาร์ค คุคุเรยาเหมือนเดิมในการที่จะนำมาทดแทนโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกตามกับ ตรงกับทางมาตินแบล็กเบิร์นตรงกับเดลี่เมลนะครับตรงกับหลายๆสื่อเลยว่าคูคูเรยายังเป็นเป้าหมายหลักของซิตี้อยู่นั่นเองซึ่งผมนะครับโดยส่วนตัวเชื่อว่าถ้าซิตี้ปิด job ขายซินเชนโกทิ้งได้นะครับ แหมใช้คำว่าขายทิ้งนี่ มันอาจจะดูรุนแรงไปนิดนึงนะฮะไม่ได้ตั้งใจนะครับคือถ้าหากขายซินเชนโกออกไปจากทีมไปได้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าไอราคาห้าสิบล้านที่ไบรตันต้องการผมว่าซิตี้บิดสู้แน่นอน นะครับรอดูได้เลย ทีนี้ไปกันที่กลับสู่นะฮะห้าข้อนะครับเมื่อกี้ แวบไปอัปเดตข่าวซินเชนโกมาข้อที่สามนะครับก็เป็นเรื่องของทางนาธานอาเก้อ่ะอาเก้ก่อนแล้วกันอาเก้ไปไหนอาเก้นะครับ อาเก้นะครับปราการหลังชาวดัชของเรานะครับก็เรียกว่ากำลัง <laughs> อันนี้เป็นภาพเขาเรียกว่าลดน้ำใส่ตัวเองนะมันคงร้อนนั่นแหละนะเขาก็ฝึกซ้อมนะครับกับทีมอย่างมุ่งมั่นเลยนะเพื่อที่จะเตรียม รับกับโปรแกรมในซีซั่นใหม่แล้วก็อาเก้ก่อนหน้านี้ไม่นานก็เพิ่งมาสยบข่าวลือนะครับกับกับเรื่องของอนาคตของเขาหลังจากที่เขาก็ตัดสินใจร่วมกับสโมสรว่าจะอยู่ช่วยทีมต่อไปนะฮะแล้วก็เรื่องความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปเชลซีก็ปิดตัวลงนั่นเอง โดยเรียกว่า แฟนๆซิตี้นะครับหลังจากได้ได้ข่าวว่าอาเก้เลือกอยู่ต่อก็โอ้โหมีความสุขกันทั่วทั่วหน้านะครับเรียกว่าดีใจมากผมเองก็ดีใจนะครับดีใจส่วนหนึ่งก็เลย ส่วนหนึ่งเลยก็คืออยากเห็นเขาพิสูจน์ตัวเองกับซิตี้ต่ออีกส่วนหนึ่งเลยก็คือผมรู้สึกว่าการหาตัวแทนของอาเก้มันยากมากๆที่ที่จะหามาเทียบในระดับอาเก้ได้เลยที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยมันหายากจะบอกว่าไปเอาลุคเอเมเต้ขึ้นมาเป็นเบอร์สี่อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันก็ได้แหละแต่ว่าถ้าให้เทียบเรื่องประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกแน่นอนว่าน้องนั้นสู้อาเก้ไม่ได้และจะไปเอาพวกกวาดิโอนพวกเปาตอเรสผมก็บอกแล้วว่าโอ้โหไอ้พวกนั้นมันระดับ ตัวจริงของทีมที่เขาอยู่อ่ะแล้วจะมาเป็น spare เบอร์สี่ซิตี้ผมมองว่ามันมันมันโหมัน มันเป็นไปได้ยากมากๆดังนั้นการหาตัวแทนของอาเก้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับถ้าเป็นไปได้สุดก็คือเอ็มเบเต้แต่ว่ามันก็จะไม่ได้เรื่องของประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกเพราะฉะนั้นการที่เขาอยู่กับซิตี้ต่อไปในพรีเมียร์ลีกนะครับในซีซั่นหน้าเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างมากกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรา นะครับ ข้อที่สี่นะฮะเป้าหมายของอัลบาเรสนะครับก็คือเรียกว่าหัวข้อภาษาอังกฤษคืออัลบาเรส on target นะฮะก็เขาก็อธิบายว่าชูรินอัลบาเรสเนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกองหน้าของซิตี้นะที่ได้ ตัวมาใช้งานในฤดูกาลหน้านะครับนอกเหนือจากเออร์ลิง haaland อีกคนหนึ่งในตอนนี้เนี่ยอัลบาเรสเองกำลังเรียนรู้สิ่งต่างๆในทีมซิตี้นะครับในการฝึกซ้อม session ต่างๆอีกทั้งยัง ต้องแข่งขันด้วยนะครับกับกองหน้าเพื่อนร่วมทีมอย่างเออร์ลิง เบราท์ haaland หากเขาต้องการเป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของทีมในฤดูกาลหน้าแต่ตำแหน่งของอูริน อัลบาเรสกับทีมแมนซิตี้ในฤดูกาลหน้านั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแค่กองหน้าตัวกลางเท่านั้นอาจจะโดนถ่างออกไปเล่นริมเส้นด้วยก็ได้อาจจะเป็นปีกนะครับเพราะว่าเรียกว่าตลาดซื้อขายเราเนี่ยเราเสียปีกไปถึงสองคนอย่างทางสเตอร์ลิงและเชซุสดังนั้น แน่นอนว่า คงจะ ได้เล่นแบบ flexible ยืดหยุ่นในแผงเกมรุกสามตัวแดนหน้าแน่นอนนะครับอันนี้ต้องมารอดูว่าอัลบาเรสจะถูกจับไปไว้ตรงไหนเป็นประจำมากที่สุดนะครับแต่ว่าในเรื่องของการแย่งชิงตรงกลางเนี่ยผมมองว่ามันก็มีมุมที่จะลุ้นได้อยู่นะในการเบียด haaland แต่ว่าก็อาจจะยากนะครับเพราะว่า haaland ก็พิสูจน์ตัวเองมาค่อนข้างมากกว่าอัลบาเรสนะครับ ไปกันที่ข้อสุดท้ายนะฮะเขาบอกว่าแดดร้อนมากๆเลยที่เท็กซัสอเมริกานะครับภาพเหล่านี้ก็เป็นคำตอบนะฮะว่า หลังจาก จบ session การฝึกซ้อมนะครับนักเตะหลายๆคนนะลงถังกันเต็มที่เลยนะฮะแม่คาวินฟิลิปนะเอเดซอนสกอตคาสันนอกเหนือจากนี้ก็มีนะพวกซินเชนโกแจ็คกีลิตเออร์ริง haaland นะครับแช่อ่างเออแช่อ่างนี่วอลเกอร์ก็มีนะถังหลังนะครับก็เรียกว่าอย่างที่ผมบอกไปนะอากาศมันร้อนจัดเลยนะครับแต่ว่าถ้ากลับไปที่อังกฤษแล้วเนี่ยก็อากาศคงจะเย็นลงนั่นแหละ นะครับ ก็พีคๆอย่างที่บอกอ่ะโอ้โหตอนกลางวันสามสิบแปดเลยนะสามสิบหกถึงสามสิบแปดเลยนะที่เท็กซัสของอเมริกา นะครับนี่ก็เป็นห้าข้อที่เห็นได้จากการฝึกซ้อมของซิตี้ที่อเมริกานะครับทีนี้ไปดูรายละเอียดกันบ้างนะครับเกี่ยวกับ Pre-season นะครับ Pre-season ที่จะเตะ ใน นัดแรกวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ตามเวลาประเทศไทยนะครับก็จะเตะกันที่สนามนี่แหละ เอ็น อาร์ จี Stadium เราจะพบกับทาง คลับอเมริกา นะครับ แล้วนัดที่สองถึงจะเปลี่ยนสนาม นะครับ นัดแรกนี่จะเตะกันที่ เอ็น อาร์ จี Stadium นะครับ ก็จะเตะกับคลับอเมริกาวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ตามเวลาประเทศไทยคือ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ส่วนนัดที่สองจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิก นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือวันอาทิตย์ หกโมงเช้า เรียกว่าเตะเช้าทั้งสองคู่เลยนะครับ ช่องทางการรับชม ช่องทางการรับชมนะครับ ส่วนมากหลักๆเลยคือ City Plus นะครับ ในเว็บไซต์ทางการของ Manchester City ส่วนช่องทางอื่นก็จะมีช่อง อี เอส พี เอ็น ต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นช่องทางธรรมชาตินะครับ ก็อาจจะต้องลุ้นว่าจะไปหาลิงก์จาก อี เอส พี เอ็น ได้หรือเปล่า อันนี้ต้องต้องเสาะหาเอาเองนะ ช่องทางธรรมชาตินะครับ ถ้าอยากจะดูถูกต้องลิขสิทธิ์นะฮะ ก็ไป subscribe City Plus ได้ในเว็บไซต์ Official ของสโมสรนะครับ ไปปิดท้ายกันที่เรื่องของทาง ดีลอื่นๆที่น่าสนใจบ้างนะครับ ล่าสุดก็มีนักข่าวของทาง Daily Mail อย่าง แจ็คกอนนะครับ หรือจะออกเสียงเป็นแจ็คกอแกนก็ได้นะ เพราะว่าผมเห็นนักข่าวช่องสยามสปอร์ตออกเสียงว่าแจ็คกอแกนของ Daily Mail นะครับ รายงานว่าซิตี้เนี่ยอาจจะได้นะครับ เรียกว่าเงิน เงินกำไรจากการขาย แจ็คแฮร์ริสันต่อของลีดยูไนเต็ดนะ เพราะว่าตอนนี้ทางแจ็คแฮร์ริสันของลีดเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับทาง นิวคาสเซิลนะฮะที่อยากได้ตัวไป นะครับ เพราะว่าซิตี้ใส่ detail ใส่เงื่อนไข sell on clause เอาไว้ในสัญญาตอนที่ขายไปให้ลีดยูไนเต็ดนะครับ เรียกว่าจะได้กำไรจากการขายต่อนั่นเองซิตี้เขาบอกว่าซิตี้อาจจะได้มากสุดเนี่ยถึง ห้า ล้านปอนด์เลยจากดีลของแจ็คแฮร์ริสันถ้าอยากถ้าหากย้ายจากลีดไปนิวคาสเซิลในซัมเมอร์นี้นะครับ ปิดท้ายกันที่ดีลที่น่าสนใจสุดท้ายเลยนะครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ล่าสุดก็เปิดตัวกับทาง บาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นนักกองหน้าคนหนึ่งที่เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับเรานะ ก่อนที่ haaland จะย้ายมานะครับ ก็อยู่ในข่ายเหมือนกันนะ มีเลวาน มี haaland ตอนนั้นใช่ไหมอืมไหนจะมีใครอีกนะ ผมจำไม่ได้ตอนนั้น แต่หนักๆเลยก็มีเลวาน มี haaland นี่แหละ นะครับ แล้วตอนนั้นก็มีดาวินดุนเยสด้วย แต่ดุนเยสไปลิเวอร์พูลใช่ไหม นะครับ ก็ยินดีด้วยก็แล้วกันเห็นเรียกว่า โอ้โห เรียกว่าจะเป็นมหากาพย์ก็ได้นะ เลวานเนี่ยต่อสู้กับ เรื่องดีลกันมายืดยาวเลย แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนบาเยิร์น บาซ่าจะซื้อไปในมูลค่าประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรนะครับ หรือประมาณ สี่สิบสอง ล้านปอนด์ นี่นะ เป็นคลิป นี่ ถ่ายนะจากไมอามี่นะครับ บาซ่าไปเก็บตัวที่ไมอามี่ที่
Culers, I'm very happy to enjoy to Barcelona.
อเมริกาเหมือน กัน นี่ ใส่เสื้อบาซ่าแล้วนะสำหรับเลวาน
Forza Barca!
ก็ยินดีด้วยกับทั้งบาซ่าแล้วก็เลวานนะครับ ที่สมความปรารถนาที่อยากจะไปเล่นให้เจ้าบุญทุ่ม ครับนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะครับ ที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ